วันนี้ลุงจะพา เอฟ ซี เข้าไปแอวในป่านะครับ เพื่อว่าลุงจะไปเอาไม้ข้าวหลามครับ เอามาแปลงข้าวหลามเนาะ ป่ะลุยป่าข้าวหลามด้วยกันครับ อยู่บนดอยปูนครับ ไก่อะละอยู่ครับ บรรยากาศบนดอย บุกป่าฝ่าดอย เพื่อไปเอาไม้ข้าวหลามครับผม พอบรรยากาศครับ ป่าเขาลำเนาไพร อ่าในป่าในดอยนะครับ โอ้ อันนี้บอกไฟดูนี่ อ่าบอกไฟที่เปิ้นแข่งกันนะครับ มาก็มาตกอยู่กลางดอยนะครับ อือหือเดี๋ยวเราจะไปถึงป่าข้าวหลามก่อนเรือแห่งประมาณกึ่งกิโลนะครับ เดี๋ยวก็จะถึงป่าข้าวหลามละนะครับ เมียฉันจะต้องได้กินข้าวหลาม น้องเมียฉันจะต้องได้กินข้าวหลาม <laughs> ก็มาถึงครับป่าข้าวหลามนี่ครับ นี่คือไม้ข้าวหลามนะครับ ถึงแล้วถึงแล้วนี่ไง นี่คือไม้ข้าวหลามนะครับ ได้ข้าวหลามมาเรียบร้อย ใส่ข้าวเรียบร้อยนะครับ ลุงก็จะแปลงข้าวหลาม ข้าวหลามบะได้เนอะ ข้าวหลามบะได้บะได้ใส่กะทิสักอย่าง วัยอย่างลุงนี่งดกินกะทิงดกินหวาน กินข้าวหลามบะได้ก็สุดยอดแล้วครับเนาะบ้านเฮานะครับ เมืองเหนือบ้านเฮา หน้าหนาว ข้าวหลามครับ เปิ้งกับหน้าหนาวยามหนาว สมัยแตะก่อนคนเฒ่าคนแก่ถ้าหน้าหนาวมาก็ดังไฟเผาข้าวหลาม คั่วเม็ดบะขามบะขามคั่วใครเคยกินห้อง ตอนนี้ลุงก็เลยมาอยู่สวนก็เลยเผาข้าวหลาม อากาศมันเย็นแล้วนะครับ ก็แต่ยังมาหนาวแต้เตื้อ เผาข้าวหลามเมืองเขาเนี่ยกินลำๆอยู่สวนคนเดียวครับ เผาสองบอกก็เปาะเนาะ พูดถึงว่าเหรอข้าวเหนียวฉันกินไม่ได้ถ้าไม่ได้ข้าวหลามนี่แย่เลย <laughs> ข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวกินไม่ได้อืดท้องเนี่ยเนาะไม่ได้ข้าวหลามนี่แย่เลยอ่ะ ลุงก็เลยเผาไว้สองบอกนะครับ บรรยากาศวันนี้มันเป็นฝ้านะครับ เป็นก้อนเมฆขมุกขมัว บรรยากาศสวนลุงขี้เมาครับ ยังเหมือนเดิมครับ เผาข้าวหลามต้องใจเย็นๆครับ อย่าใจร้อนเนาะ ค่อยเละค่อยเล็ม แวดไปแวดมา เล็มหั่นเล็มนี่ <laughs> หมายความว่าเผาให้มันสุกทั่วๆนะครับ มันปีนท่ามันพร่องอย่างเนี้ยปีนทำอันมันจะไม่ผักเดียวครับ ข้าวหลามสุกแล้ว สุกแล้วก็โบ๊ะ อันนี้มาแค่หนาไปหน่อย ข้าวหลามอันนี้ไม่หนานี่สวยไหมข้าวหลามลุงขี้เมา แล้วเราก็จัดการบุบทำโทษมัน <laughs> บุบยังไงครับ บุบให้มันนิ่มมันนวลครับ ข้าวหลามนี่ก็บ่ต่างจากบะตื่นเนาะ บะตื่นกระท้อน ต้องทุบก่อนกิน ข้าวหลามก็ต้องทุบก่อนกินมันจะได้นุ่มๆ ที่เป็นตุ๊บนี่คือตุ๊บเฉพาะข้าวหลามบะดายนะครับ ถ้าเป็นข้าวหลามกะทินี่คือปอกกินได้เลย ถ้าข้าวหลามกะทิบ่ต้องตุ๊บ แต่อันนี้ลุงเผาข้าวหลามบะดาย ข้าวหลามธรรมดาไม่ใส่กะทินะครับ อันนี้ก็ต้องบุบให้มันนิ่มๆ ใส่ข้าวใหม่นะครับ หอมครับ บรรยากาศบ้านนอกเขาครับ อยู่วิถีชีวิตแบบเรียบง่าย เผาข้าวหลามปิ้งกล้วยคั่วเม็ดบะขามเนาะนี่ครับ มาพอข้าวหลามลุงขี้เมาครับ ว้าว นี่นี่นี่สวยไหมสวยไหมอียะงามของามขอนี่กินเพื่อเนอะ เอฟ ซี บางท่านอยู่ต่างจังหวัดนะครับมาได้มาซึมซับบรรยากาศจะอี้นะครับ สวยไหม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 หอมหอมเพิ่นว่ากินตั้งก้นเป็นขี้คากกินตั้งปากเป็นจ้างซอแต้มแต้มหัวตั้งปากมันแจ๊ะเราต้องกินตั้งก้นขี้คากขี้คากเด้อเนาะหอมเข้าไม่อื้อหือลำเข้าเข้าลำเมืองบ้านเรานะฮะสุดยอด มีความหอมข้าวใหม่ผสมกับความหอมของเยื่อไม้ข้าวหลามนะครับติดจนเหมาะเลย อยู่คนเดียว กินคนเดียวเนาะเผาคนเดียวกินคนเดียว กราบขอบคุณ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องลุงขี้เมาพรรคขี้เหล้าสามัคคี กับบรรยากาศบ้านๆบางวันก็เป็นคลิปตลก บางวันก็เป็นซอเป็นเพลง เป็นทำกับข้าวสาระพ่อง บ่มีสาระพ่องคละเคล้ากันไปครับ กราบขอบคุณ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านกราบขอบคุณจากใจจริงของ ลุงขี้เมาพรรคขี้เหล้าสามัคคีครับฝากช่วยกันกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับเดี๋ยวลุงจะกินข้าวหลามเพื่อเนอะคนใดกดแชร์ให้ลุงนะ ขอบคุณครับ